ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการส่องธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้าทุกๆวันเสาร์ในเวลาหกโมงถึงหกโมงครึ่งอยู่ในขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมี แก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการส่องธรรม มาโดยตลอด หลวงตาต้องขอโมทนา ขอบคุณขอบใจญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่เมื่อได้รับชมรับฟังรายการส่องธรรมนี้แล้วแล้วก็ได้โทรศัพท์ ติดต่อมา อย่างหลวงตาณที่วัดกระบือนี้ก็ได้เดินทางมา กราบนมัสการปิดทอง ขอพรหลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งที่ประดิษฐ์อยู่ณสถานหรือในอุโบสถวัดหัวกระบือนี้นะฮะ แล้วก็โยมยังได้มาทำพิธี ไถ่ชีวิตโคกระบือ มาทำพิธีถวายสังฆทานและก็ในช่วงนี้โยมก็ได้มา รับเป็นเจ้าภาพหรือร่วมเป็นเจ้าภาพ โถมดินปรับปรุงพื้นที่วัดหรือดินถมที่วัด กัน อีกเป็นจำนวนมากพอสมควรนะ ก็ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังบางท่านก็ถามว่าแล้วดินที่ถมนั้น หรือที่ปรับปรุงพื้นที่บริเวณวัดหัวกระบือที่ราบลุ่มที่มีอยู่ในขณะนี้นั้น คันรถละเท่าไหร่ จริงๆคันรถหนึ่งถ้าทั้งดินทั้งทั้งรถเนี่ยหลายสตางค์อยู่ แต่ว่าทางวัดได้รับ ความเมตตานุเคราะห์จากการทางด่วนพิเศษประเทศไทยส่วนหนึ่งจำนวน สองหมื่น คิว แล้วก็ของบริษัทของกรุงเทพมหานครอีกส่วนหนึ่งจำนวน หกพัน คิว แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายคือค่ารถขนส่งมา จาก พระรามสามมาถึงวัดหัวกระบือก็ค่าใช้จ่ายค่ารถขนส่งคันหนึ่งก็ แปดร้อยบาทนะฮะแปดร้อยบาทญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังแล้วก็มีกุศลศรัทธา มาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพกันคนละมากบ้างน้อยบ้างบางคนบางท่านก็ สองคันสามคันก็มีบางท่านก็บริจาค เป็นสิบคันก็มีแต่ว่าโยมทั้งหมดจำนวนนั้น สองพันหกร้อย คันโยม เมื่อคิดเป็นเงิน สองพันหกร้อย คันนิยมเป็นจำนวนเงินเป็นล้านล้านบาท นะขณะนี้ก็ยังค้างชำระ ค่ารถขนดินอีกจำนวนหนึ่ง ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว ญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีกุศลศรัทธา จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ รถขนดินปรับปรุงพื้นที่บริเวณวัดหัวกระบือ ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็จะได้ใช้เป็นสถานที่ปลูก พืชสมุนไพร พืชปลอดสารพิษสนองโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทำเป็นสวนเกษตรนั่นก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะจัดเป็นสวนสาธารณะ เพื่อให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาจากทั่วทุกสารทิศที่ได้เดินทางมากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ ก็จะได้มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจมีธรรมะ ฟังสบายๆนะใน วัดหัวกระบือนี้นะ ฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชน เมื่อได้รับชมรับฟังแล้วมีกุศลศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะฮะถ้าหากว่าญาติโยมท่านสาธุชน ไม่สามารถจะเดินทางมาได้ ก็ อาจจะโอนเข้า ธนาคาร เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายรถขนดินก็มีหลายท่านที่ขอบัญชีธนาคารโอนเข้ามาก็มีบัญชีที่ วันนี้ก็โยมวันระหว่างก่อนที่บันทึกรายการโยมก็ ขอบัญชีโอนเข้ามามีบัญชีก็ที่โอนง่ายๆนะ ธนาคารกรุงเทพ สาขาพระรามสองนะเลขบัญชีก็ สองสองแปด สี่ห้าสี่ หนึ่งหนึ่งแปดแปดนะ สองสองแปดสี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดมีโยมบางท่านได้โทรศัพท์มาเอ๊ะทำไมเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพของอีกบัญชีหนึ่ง สองสองแปด สี่ห้าสี่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าทำไมโอนไม่ได้นี่หลวงตาก็ยังไม่ทราบนะแต่ว่าโยมถ้าโอน ไม่ได้เนี่ยมีสองสองแปดสี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดเนี่ยโยมทำบุญได้ หลายประการด้วยกัน ทั้ง ทำบุญสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆ แทนอุโบสถหลังนี้นะอุโบสถหลังนี้เล็กแคบๆหลังใหม่หลังใหญ่ๆ เนื้อที่สี่ร้อยตารางวาเฉพาะโครงสร้างนะฮะ แล้วก็ยังได้ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยแล้วก็ ดินถมที่หรือรถขนดินถมที่ปรับปรุงพื้นที่บริเวณวัดหัวกระบือนี้ก็ เป็นบัญชีเดียวกันใช้ได้ อีกประการหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงนะที่นั่นก็นะใช้บัญชีนี้เช่นกัน สร้างอุโบสถพอเพียงสร้างกุฏิปฏิบัติธรรม สร้างห้องน้ำห้องสุขาแล้วก็ซื้อที่ขยายอาณาเขต อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ซึ่งขณะนี้ก็ซื้อขยายมาส่วนด้านล่างอีกส่วนหนึ่ง สี่สิบกว่าไร่นะฮะ ก็มีค่าใช้จ่ายก็พอสมควร ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน โยมที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรนะ ถ้ามีโอกาสเดินทางมาได้ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรโยมมากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถนี้แล้วก็มา ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะมา ประกอบพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีกับท่านอาจารย์สอนชัยสวรรณศิลป์ก็ทุกๆวันอาทิตย์ ก็จะมีพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีทำพิธีแก้ปีชงแล้วก็เปิดดวงเศรษฐีให้กับคณะศิษยานุศิษย์นะก็มีญาติโยมท่านสาธุชนได้หลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก และโยมก็ยังได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพ รถ ขนดินปรับปรุงพื้นที่กันก็อีกมากมายหลายท่านด้วยกันนะ หลวงตาต้องขออนุโมทนา ขอบคุณขอบใจในกุศลศรัทธาของญาติโยมทุกๆท่าน ญาติโยมก็ยังโทรศัพท์ถ่ายถามอยู่เป็นประจำ หลวงตาวัดหัวกระบือเนี่ย เปิดหรือไม่ประการใดโยมยังสงสัยเพราะบางวัดยังไม่เปิดที่นี่โยมไม่ต้องเกรงเชื้อไวรัสโควิดเพราะที่นี่ ไม่ได้ประมาทไม่ได้ขาดสติทุกๆวันเย็นๆก็จะมีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ นะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งบริเวณมณฑลพิธีแล้วก็มีแมส มีน้ำยาล้างเจลล้างมือมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ ดังนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชน เมื่อรับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสนะช่วงนี้ก็ไวรัสโควิดเริ่มจะบรรเทาเบาบางแล้ว นะโยมก็ เดินทางมาได้ไม่ต้องกลัวไวรัสโควิดนะที่วัดหัวกระบือแห่งนี้นะ แล้วก็สำหรับญาติโยมท่านสาธุชนที่ มีกุศลศรัทธารับเป็นเจ้าภาพถมดิน นะหรือรถถมดินก็ หนึ่งคันก็แปดร้อยบาท แปดร้อยบาททางวัดก็มอบ ของที่ระลึกไว้ให้โยมไว้สักการะบูชา เมื่อระลึกนึกถึงหรือเห็นวัตถุมงคลที่มอบให้โยมไว้สักการะบูชาโยมก็จะ เกิดกุศลจิตนะมีจิตเป็นกุศลนะ ก็เรียกจิตใจผ่องใสจิตใจเบิกบานก็จะมอบมีเนี่ย หลวงพ่อโตนะหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาในอุโบสถหลังนี้แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะแล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะ สาม กล่องนะ ที่เห็นอยู่บริเวณ หน้าจอทีวีที่โยมรับชมรับฟังอยู่ขณะนี้ก็เนี่ย แปดร้อยบาท โยมทำบุญแปดร้อยบาทเนี่ยโยมได้สิ่งสักการะบูชาที่เป็นของขลังของที่ระลึกที่ไว้สักการะบูชา หลวงพ่อโต นะ พระประธานในอุโบสถแล้วก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะซึ่งขณะนี้ท้าวเวสสุวรรณนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนมากราบไหว้สักการะบูชา โยมมาขอโชคขอลาภแล้วได้สมความมุ่งมาปรารถนามากมายหลายท่านนะ ฉะนั้นทุกๆวันเลยโยม จะมีญาติโยมท่านสาธุชน ได้พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติและคุณพ่อคุณแม่ผู้แก่เฒ่าไปไหนมาไหนไม่ไหวก็พามากราบ หลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็ไปกราบ พระอริยสงฆ์บริเวณด้านหน้าอุโบสถแล้วก็ไปกราบขอโชคขอลาภ องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ กราบแล้วได้ประสาทประสิทธิ์พรให้ญาติโยมท่านสาธุชนมีโชคมีลาภกันมากมาย มีท่านหนึ่งคือน้องโบนี่ มาสักการะบูชาทีหนึ่ง หกเจ็ดสิบองค์นะโยมองค์เล็กๆเนี่ยหกเจ็ดสิบองค์ บูชาไปเป็นร้อยๆองค์แล้วก็เอาไปฝากพวกพวกเพื่อนเพื่อนสมาชิก นะ ไว้สักการะบูชากันแล้วก็บูชาแล้วมีโชคมีลาภ น้องโบบอกขอรถได้รถ ขอบ้านได้บ้าน ขอคอนโดได้คอนโดขอที่ดิน ได้ที่ดินมาเพียงไม่นานได้ ประสบโชคลาภหลายล้านนะเนี่ยก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ศรัทธาของแต่ละท่านแต่ละบุคคลหรือว่าเป็นเรื่องของบุญกุศล ของแต่ละบุคคลที่บำเพ็ญมาในอดีตนั่นก็ส่วนหนึ่ง และก็ปัจจุบันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นโยม ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะช่วงนี้ไวรัสโควิดเบาบางแล้วแล้วรัฐบาลก็จะเปิดนะเปิดแล้วให้ญาติโยมท่านสาธุชนเดินทางได้สะดวกสบาย แล้วก็โรงเรียน นะทั่วกรุงเทพมหานครก็เปิดแล้วนะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนไม่ต้องเกรงไวรัสโควิดว่าจะมีพิษร้ายทำลายโยมที่นี่ไม่เคยมีปรากฏว่าโยมมาแล้ว มาติดโควิดจะ จากวัดหัวกระบือไปนะฮะ ช่วงนี้โยมนะก็ตลาดวัดหัวกระบือก็กำลังคึกคักมากญาติโยมท่านสาธุชนได้ นำสินค้า ที่ปลูกไว้เองบ้าง มาแลกเปลี่ยนค้าขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันบ้าง เป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษสนองโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะมา ซื้อสินค้าราคาถูกกันณวัดหัวกระบือแห่งนี้ แล้วก็โดยเฉพาะวันอาทิตย์โยม โยมจะพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถกัน เป็นจำนวนมากหรือเนืองแน่นเต็มอุโบสถ และยังได้นำเอาเครื่องสักการะบูชา มาถวายสักการะบูชาหลวงพ่อโตในอุโบสถโดยเฉพาะก็มี พวงมาลัยและไข่ต้ม บางท่านนิยม อธิษฐานขอพรและได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ถวายกันเป็นจำนวนเป็นพันๆฟองไข่ นะโยมจะเห็นภาพที่ออกุ้งได้สัมภาษณ์ ญาติโยมท่านสาธุชนที่มากราบขอโชคขอลาภขอ ให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็เอา พวงมาลัยไข่ต้มมาถวายกันมากแล้วก็บางคนบางท่านก็ มีโรคภัยไข้เจ็บ รักษาไม่หายโยมไปโรงพยาบาลรักษาไม่หายแต่เมื่อมากราบ มาอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วเป็นสิ่งมหัศจรรย์โยม โรคภัยไข้เจ็บหายได้เป็น เป็นเหตุมหัศจรรย์ แล้วก็โดยเฉพาะโยมก็จะในอธิษฐานไถ่ชีวิตโคกระบือนะไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็อธิษฐาน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ แล้วก็ อธิษฐานถวายหลวงพ่อโตในอุโบสถโยม แม้แต่ ติดโควิดแล้วอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มาอธิษฐานบอกหลวงพ่อโตโยมเป็นสิ่งมหัศจรรย์ โควิดหายได้นะขนาดอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะ ก็เรียกเป็นตายเท่ากันแต่เมื่ออธิษฐานขอพรแล้วไวรัสโควิดสูญสลายหายไปได้นะ นะโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรทดลองแม้แต่ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระองค์ทรงทราบถึง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดกระบือแห่งนี้ แต่ครั้งที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์โยม พระองค์เสด็จพระดำเนินการส่วนพระองค์เนี่ยเสด็จมากราบนะกราบ นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถโยม นะนี่พระองค์เสด็จพระดำเนินการส่วนพระองค์เมื่อสมัยที่พระองค์ยังทรงเป็นนักศึกษานะมากราบหลวงพ่อโตแล้วก็ เนี่ยได้ มีพระปฏิสันถานกับประชาชนคนทั้งหลายแถวถิ่นย่านบ้านนี้ประชาชนคนทั้งหลายต่างปลาบปลื้มปีติยินดี เป็นล้นพ้นนะฮะเนี่ยฉะนั้น โยม เมื่อมีโอกาสรับชมรับฟังรายการ ส่องธรรม เช้านี้แล้ว ก็มีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพร นะมา พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาถวายสังฆทานหรือว่า มา ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีหรือมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นะ รถขนดินปรับปรุงพื้นที่ บริเวณด้านทิศเหนือนะด้านทิศเหนือนี้เนื้อที่ก็อีกหลายไร่แล้วก็ใช้ปัจจัย เฉพาะค่าขนดินนั้นก็หลายล้านบาทอยู่ ฉะนั้นเมื่อญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว มีโอกาสก็อย่าปล่อยให้วันเวลา ต้องล่วงปันอุล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์มีโอกาสก็ สร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นกำไรของชีวิตของเรา และบุญกุศลนิยม เป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้น ดินจะถล่มฟ้าทลาย บุญกุศลของเราไม่สูญสลายไม่หายไปไหนนะ บุญเนี้ยนะ ระลึกนึกถึงครั้งใดคราใดจิตใจก็ผ่องใสจิตใจก็เบิกบานนะ เพราะนั้นโยม ระหว่างที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ อย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างเป็นกำไรชีวิต แล้วก็ เมื่อ เรา มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ก็อย่าประมาทอย่าขาดสติมีโอกาสไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา อย่างน้อยก่อนจะหลับจะนอนไหว้พระกราบพระ แล้วก็ภาวนา สักเวลาสักห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีกว่าที่ให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ วิธีกำหนดลมหายใจ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และไวรัสโควิดก็ไม่สามารถจะมีพิษทำร้ายทำลายเราได้นะ นะก็หายใจเข้าหายใจออกให้เรามีสตินะโยม หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆให้มีสติ ภาวนาก่อนนะ นะโมโพธิสัตว์โตโสธายะนะนะโมโพธิสัตว์โตโสธายะ แล้วก็หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธอยู่อย่างเนี้ย หลายๆครั้ง ปอดจะทำงานปอดจะแข็งแรงนะ โยม เราทำได้ตลอดกาลตลอดเวลาจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนแม้จะจะประกอบกิจการงานก็ทำได้ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนะ มีสติกำหนดรู้ลมหายใจ ปอดแข็งแรงปอดทำงานแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สามารถจะมาทำร้ายทำลายเราได้นะดังได้กล่าวแล้วว่าหายใจเข้า ให้มีสติหายใจออกมีสติ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธอย่างเนี้ยนะอย่างเนี่ยแม้แต่โยมชมรายการ ที่หลวงตาคุยกับโยมเนี่ย กำหนดลมหายใจหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธนะ กว่าจะจบรายการเนี่ยโยม จิตเป็นสมาธิจิตสงบถ้าโยมได้สร้างสมอบรมบุญบารมีแก่กล้าในอดีตชาติ ในภพนี้ชาตินี้โยมอาจจะสำเร็จ คุณธรรมชั้นใดชั้นหนึ่งได้ตั้งแต่ชั้นพระโสดาบัน พระสกิทาคาพระอนาคาหรือพระอรหันต์เป็นต้นนะสามารถ ปฏิบัติตนให้บรรลุคุณธรรมได้นะโยม วันนี้หลวงตาได้คุยกับโยมมา ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว ในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพช่างตัดต่อก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุข องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกกล่าวขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โยมโชคดีดวงดี ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไป โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร